กลับมาคุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะฮะที่ทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะอย่างที่อาจารย์มองว่าอาจารย์บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งตัดสินใจเองคนเดียวหรือเปล่าถามคนนี้ฮะ คุณจตุพรครับคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งตัดสินใจเองคนเดียวไหมเพราะเธอบอกว่าเธอตัดสินใจเองไม่มีใครมาบอก
คือจะตัดสินใจเองหรือไม่ตัดสินใจเองก็ตาม
ครับ
แต่เวลาที่สารวัตรเหลิมแกฟาดคือจะฟาดพ่อ เพราะว่าไปฟาดลูกเนี่ยมันคนละมือกัน เหมือนผมก็เหมือนกัน สมาชิกพรรคที่เคยเรียงออกมาตอบโต้ผมหลังจากมีปัญหากับอดีตนายกทักษิณนะ
ครับ
ผมนึกซัดไปที่นายกทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมไม่แน่ใจเรื่องหนึ่งเรื่องบุคลิกภาพนี่ก็เป็นปัญหา เรื่องความไม่เข้าใจในลักษณะของพรรคการเมือง
ครับ
นะครับ และนี่นะครับเรื่องการใช้อำนาจที่มันเกินเลย โดยเฉพาะกับนักการเมืองด้วยกัน คือประเพณีในพรรคตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยซึ่งผมอยู่มาทั้ง3พรรคเนี่ย ในวันที่พรรคกระแสสูง คนที่ออกจากพรรคนี่จะกลายเป็นคนเลวเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เนี่ย แต่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหลังจาก 22 สิงหาคมปี
ครับ
66 วันที่จะตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนายกทักษิณกลับมาไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
วันนี้สถานะของพรรคเพื่อไทยไม่ได้แตกต่างไปกับพรรคการเมืองอื่นทั่ว พรรคการเมืองอื่นแบบไอ้ทั่วไป เพราะเนี่ยนะครับจุดยืนทางการเมืองเมื่อเสียหายแล้วเนี่ยกระแสด้านกว้างซึ่งเคยนำมาโดยตลอด
ครับ
วันนี้ไม่เหลืออีกแล้วเพราะฉะนั้นมาใช้วิธีการเดียวกับในวันที่กระแสมีความแข็งแรงเนี่ยนะครับก็คือลงดาบนะครับใครไปในรอดยากแต่ว่าก็มีรอดแล้วก็ไปอย่างได้ดีก็มีรอดยาก ก็มีดังนั้นผมมองเห็นว่าวันนี้ที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับใช้มาตรการในฐานะหัวหน้าพรรคดูเสมือนหนึ่งว่าในวันที่พรรคมีความแข็งแรง ซึ่งสุ่มเสี่ยงนะครับกระทบกระเทือนกับบรรดาสมาชิกเนี่ยนะครับนักการเมืองอาวุโสทั้งหลาย
ครับ
เขาก็ต้องคิดสิก็ขนาดสาวัตรเหลิมแกยังอยู่ไม่ได้แล้วเขาเป็นใครเอา นะครับก่อนหน้านี้อาจารย์โภคินสุดารัตน์เกยุราพันธ์ยงยุทธวิชัยดิษฐ์
ครับ
ขนาดหมอชลน่านเนาะยังต้องเข้าวัดเลย
ครับ
และตัวเองเป็นใครเอา นะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองมันคิดว่าอนาคตเขาจะอยู่อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการใช้อำนาจของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นการใช้อำนาจที่ผิดพลาดนะครับและถ้าคิดว่าถูกก็ใช้อำนาจนี้ต่อไปเถอะ
ครับ
นะครับแต่ผมมองเห็นว่าเวลามันเปลี่ยนแล้วภูมิรัฐศาสตร์มันเปลี่ยน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่กระแสด้านกว้างดีมาโดยตลอดนั้นวันนี้ไม่เหลือถ้าจะได้ชนะผู้แทนก็ระบบการจัดการเป็นกราวอลทั้งนั้น air war จบไปแล้ว
ครับครับทีนี้กรณีของคุณวันไปพลังประชารัฐ แน่ๆแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าในอนาคตคุณเฉลิมไปด้วยเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะฮะหลายคนก็จับตาว่าสัปดาห์หน้าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าทีนี้จะไปเป็นแม่ทัพไปเป็นนักรบของพลังประชารัฐเลยได้ไหมครับ
คือขนาดนี้เนี่ยครับการเมืองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ครับ
สถานการณ์ขณะนี้เหตุผลหนึ่งก็คือว่าอดีตนายกทักษิณเอง ไปเปิดศึกใส่บิ๊กป้อมก่อน
ครับ
ที่ปทุมธานี
อืม
คนในบ้านป่า
ครับ
เพราะฉะนั้นพอวันอยู่บำรุงเฉลิมอยู่บำรุง มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับพรรคพลังประชารัฐโดยบิ๊กป้อมเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำพิธีรับ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเขา
อืม
ที่สำคัญก่อนหน้านี้ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับสสพรรคเพื่อไทยไม่ต่ำกว่า30เอา ไปที่สนามกอล์ฟทบที่รามอินทราเนี่ย
ครับ
นะครับไปพบบิ๊กป้อมในวันเสาร์หนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับและก็เห็นชัดเจนว่านักการเมืองอาวุโสที่เคยมีบทบาทสำคัญแต่ถูกข้ามหัวแล้วข้ามหัวเล่า
ครับ
นะครับเขาก็แสดงปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ร้อยเอกเฉลิมรายเดียวที่ผมบอกว่าไอ้พวกนี้ต้องนั่งคิดเลย หัวดำหัวขาวกันหมดแล้ว
ครับ
นะครับว่าจะอยู่ยังไงพวกนี้ยังอยู่ไม่ได้เขาเป็นใคร
อืมอืม
นะครับและวิธีคิดมันเปลี่ยนแปลงไปบรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมเองจะบอกว่าเราจะเห็นการเคลื่อนของผู้แทนในระลอกใหญ่
อืม
และจำนวนที่แสดงเป็นความเป็นอิสระเป็นกบฏใส่เนี่ย จะมากกว่าจำนวนสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ไม่ไปตามจุดนัด
อืมอืม เพราะว่าถ้ามองสถานการณ์ของพลังประชารัฐคืออย่างนี้อาจารย์ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเห็นการปรากฏตัวของบิ๊กป้อมนะฮะ
เขาเก็บเขาเป็นเสือที่มีแผลเขาต้องเลียแผลหลบเลียแผล
แต่ว่า วันที่รับเข้าพรรคคือมาสวมเสื้อ นี่คือสัญญาณที่มันชัดเจนถูกไหมอาจารย์
ครับเนี่ยผมคิดว่าคือผมประเมินว่า ทางเพื่อไทยทางคุณทักษิณก็กังวลใจนะครับว่าคุณเศรษฐาจะหลุดหรือไม่หลุด
ครับ
ถ้าหลุดเนี่ยเขาก็กังวลใจว่าเขาจะนะครับเอาใครมาแทนที่
อืม
นะเพราะว่าจะเป็นคนอุ๊งอิ๊งในเวลานี้ผมคิดว่าก็ยาก
อืม
ผมคิดว่าเขาก็กลัวที่จะไปถึงพลเอกประวิตรแล้วข้อมูลต่างๆที่มันมีแนวโน้มว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะระดมสสที่มันไหลเทออกมาจากเพื่อไทยจากกรณีการใช้อำนาจแบบนี้
อืม ครับ
ของคุณอุ๊งอิ๊งและกระแสพรรคที่มันตกต่ำขนาดนี้นะครับบวกกับบางส่วนที่อาจจะมาจากพรรคนะครับ ก้าวไกล
ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาเลยต้องพยายามทำให้เห็นว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางใดสัมพันธภาพระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั้นยังเหนียวแน่นนะคือผมคิดว่าถ้าคุณเศรษฐาหลุดนะ มันไม่มีทางเลือกอื่นนะครับที่จะนะครับทำให้อำนาจเนี่ยนะครับอยู่กับเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยไม่รับก็อย่างน้อยอยู่กับภูมิใจไทย
อืม
ซึ่งมันก็เลยต้องทำให้เห็นภาพการตีกอล์ฟผมคิดว่านี่แหละคือเขากลัวว่านะพลเอกประวิตรเนี่ยจะระดมสรรพกำลัง
ครับ
ในการตั้งรัฐบาลต่อละถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาหลุด
แต่อย่างพอมีความเคลื่อนไหวของคุณเฉลิมกับคุณวันเนี่ย
นั่นแหละครับ
พลังประชารัฐ ดูจะแข็งแรงขึ้นไหมครับ
มันมีชีวิตชีวา
หลังจากนี้
นะครับมันมีชีวิตชีวาอาจจะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าท่าทีของสสในปีกของคุณธรรมนัสจะเอายังไง
อืม
แต่ผมคิดว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเขาเป็นคนที่เติบโตมาจากนะครับกลไกหรือโครงสร้างอุปถัมภ์ก็คือความก้าวหน้านะครับในชีวิตความมั่นคงและความมั่งคั่งเนี่ยมันมาจากการอุปถัมภ์ค้ำจุนดูแล
ครับ
ซึ่งสัมพันธภาพระหว่างคุณนะครับธรรมนัสกับคุณทักษิณก็เป็นความสัมพันธ์แนวดิ่งคุณธรรมนัสกับคุณประวิตรก็เป็นความสัมพันธ์แนวดิ่งแต่
อืม
สุดท้ายแล้วใครเป็นฝ่ายชนะเขาก็อยู่ข้างนั้นแหละครับโดยที่ไม่ทำยังไงคือรักษาความสัมพันธ์นี้
อืม ครับ
ไม่หัก ไม่ฉีกแต่เข้าใจธรรมชาติการเมือง
ครับ
ถ้าปีกคุณทักษิณสามารถกระชับอำนาจกับภูมิใจไทยได้
อืม
รักษาอำนาจเอาไว้นะครับถ้าคุณเศรษฐาหลุดก็ไปอยู่กับคุณอนุทินปีกนี้ก็จะอยู่กับฝั่งนี้แต่ถ้าพลเอกประวิตรสามารถรวบรวมสรรพกำลังได้ ธรรมนัสก็จะอยู่ฝั่งนี้
อืมอืม
นะครับก็คือใครชนะก็อยู่ข้างนั้นนะครับโดยที่จะไม่ทำลายความสัมพันธ์อันนี้
อืม ครับครับ
นะครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตคือการเข้าไปอยู่ในปีกของพลังประชารัฐแล้วเอ๊ะจะไปทำงานกับธรรมนัสได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ คือผู้กองธรรมนัสเนี่ย ที่เล่นบทใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าคนแบบพลเอกประวิตรไม่ยินยอมเนี่ยทำได้ไหม
อืม
พลเอกประวิตรเขาพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์นะ
ครับ
เวลาที่เขาดุขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์เนี่ยยังจะต้องยอมกับเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้กองธรรมนัสต้องรู้แต่ว่าพลเอกประยุทธ์กับเขาไม่เอากันเลยนะ และถามว่าใครให้การคุ้มครองเขาได้ นั่นก็คือพลเอกประวิตร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลากหลายเรื่องราวคนภายนอกอาจจะมองว่าบัดนี้เนี่ยนะครับไปเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยดูเสมือนหนึ่งว่า
อืม
แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงบทนี้ถ้าพลเอกประวิตรไม่ยินยอมเนี่ย เกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอน นะครับต่อมาก็คือประเด็นที่ต่อที่ท่านอาจารย์เนี่ยนะครับเรื่องไปที่เขาใหญ่เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพรรคการเมืองที่รู้เช่นเห็นชาติพรรคเพื่อไทยได้ดีที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยนะ
ครับ
ความเจ็บปวดที่เขาไปก็คือเรื่องกรณีคุณสมัครสุนทรเวชถูกหักหลัง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่วงทำนองระดับอดีตนายกทักษิณซึ่งปกติจะไม่ไปง้อใครก่อนถ้าตัวเองกำลังที่จะได้เปรียบ
อืม
นะครับการเดินทางไปวันนั้นนะครับมีคุณองคาพยพนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ เพราะรู้ว่ากำลังจะฉายภาพนะครับแสงสปอตไลท์ไปยังคุณอนุทิน
ครับ
แต่ว่าคนภูมิใจไทยเขาก็ต้องรู้ดิ นะครับว่าตั้งแต่เนี่ยครับไปทุบเขาเรื่องกัญชา
อืม
แล้วมาคืนให้เนี่ย
อืม
ไอ้ศิลปะทางการเมืองแบบนี้ใครก็รู้เหมือนกรณีคุณสุวัจน์ถูกเล่นเรื่องบ่อบัตรน้ำเสียของด่าน
ครับ ครับอืม
แล้วท้ายที่สุดก็ยกออกก็ ยุบชาติพัฒนามารวมกับไทยรักไทยไอ้กลยุทธ์แบบนี้มันใช้ซ้ำ
ครับ
นักการเมืองมันจำได้กันทั้งนั้น
คือ มันหลายครั้งหลายหนหลายรอบ
หลายครั้งมันใช้ ก็อยู่ดีๆเนี่ยนะครับไปเล่นเขาก่อน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มาคืนให้เขา
เออเออ
มันทำทำไมอ่ะ
ครับ
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นทางการเมืองคนเหล่านี้ดูเสมือนว่าเขามีมัทุรสวาจา
ครับ
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าความเป็นภูมิใจไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคที่มีเอกภาพภายในสูงสุดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจะไม่แสดงอาการ
อืม
อย่างรุนแรงเหมือนตอนเรื่องกัญชาเขาแสดงอาการเบามากนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขารู้ว่ายังไงเนี่ยต้องคืนให้เขา
อืมอืม
แล้วก็มันก็เป็นเช่นนั้น
ครับ
นะครับดังนั้นผมเองก็เห็นว่ากระดานการเมืองให้ดูเนี่ยครับในเดือนสิงหา
ครับ
ดูตั้งแต่ในวันที่7และวันที่
ครับ
14หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเองจะเห็นสถานการณ์ที่มันพลิกผัน
อืมอ่ะเดี๋ยวจับตาดูกัน